ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ออนไลน์อยู่บนโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆ และเคยสงสัยขึ้นมาว่าข้อมูลตัวตนของเราที่แสดงลงไปในนั้นมีคุณค่าและมูลค่ามากขนาดไหนเตรียมตัวหาคำตอบนั้น พร้อมกันใน The Great Hack จะพาคุณไปสำรวจเหตุการณ์การเปิดโปงบริษัท Cambridge Analytica บริษัทวิจัยข้อมูลเพื่อการเลือกตั้งที่ดึงข้อมูลส่วนตัวจากบัญชีผู้ใช้ Facebook จำนวน แปดสิบเจ็ด ล้านบัญชีมาใช้เพื่อวิเคราะห์ และสร้างประโยชน์ทางการเมือง โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ใช้เช่นการเลือกตั้งของประธานาธิบดีทรัมป์ และการถอนตัวของประเทศอังกฤษออกจากสหภาพยุโรป Brexit นอกจากการดำเนินคดีที่เข้มข้นซับซ้อน และดูเหมือนจะไม่จบลงง่ายๆ เราจะได้ทบทวนไปพร้อมๆกันว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่เราเปิดเผยออกไปทุกกกครั้งที่สมัคร ใช้บริการทั้งจากเว็บไซต์โซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันเกมทายนิสัยและอื่นๆ และข้อมูลที่เราคิดว่าเป็นความลับหรือไม่สลักสำคัญอะไรนั้น จะมีคนนำไปแปรเปลี่ยน เป็นมูลค่าได้มาก ขนาดไหน และน่าจะช่วยให้กลับมามองตัวเองอีกครั้งได้ว่า เรากำลังกดปุ่ม ยอมรับบนโลกออนไลน์ง่ายเกินไปหรือเปล่า เรื่องราวมันเริ่มต้นตรงที่เคเลบ ดอมิงออกลิสันจาก Broken และ About Time ชายหนุ่มโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งในบริษัทได้รับข้อความว่าเขาถูกหวยเป็นผู้โชคดีได้เดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นของนาธาน ออสคาร์ไอเซกจาก Inside Louis Davis และ The Bourne Legacy เจ้าของบริษัทโดยไม่รู้จุดมุ่งหมาย ไม่รู้ว่าเขาจะได้พบกับอะไรในป่าที่ห่างไกลผู้คนขนาดนั้นณบ้านไฮเทคที่ถูกอ้างว่าเป็นศูนย์วิจัยเขาค่อยๆได้พบความจริงบางอย่างว่า มันเป็นที่ทำการทดลองสร้าง เอ ไอ สาวนามเอวา อลิชวิคอนเดอร์จาก The Danish Girl และ The Man from U N C L E และเขาจะเป็นคนเข้าไปพูดคุยกับ เอ ไอ สาวแล้วมารายงานผล พูดถึงพระเอกโซอิชิโร่ เคนโตะ เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด สูญเสียทั้งพ่อและแม่เขาเลยได้รับการอุปการะจากศาสตราจารย์นักประดิษฐ์ที่เอเป็นเพื่อนของพ่อเลี้ยงดูเขาจนโตขึ้นมาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เขาก็ได้สร้างสิ่งประดิษฐ์เป็นแบตเตอรี่ที่ไม่มีวันหมดอายุขึ้นมาได้แต่โดนแฟนสาวหลอกโกงลิขสิทธิ์ และถีบเขาออกจากหุ้นส่วน และบริษัทที่เขาร่วมก่อตั้งมาโชอิชิโร่มีน้องแมวที่เลี้ยงมาตั้งแต่วัยรุ่นชื่อเจ้าพี่เจ้าพี่เป็นแมวที่เกลียดหน้าหนาว และมองหาแต่ฤดูร้อนมาตลอดเขาตัดสินใจแช่แข็งตัวเอง พร้อมกับเจ้าพีทไปในอนาคต สามสิบ ปีข้างหน้าพร้อม อมกับวางแผนแก้แค้นเอาบริษัทคืนแต่เมื่อตื่นขึ้นมาในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าเขาไม่เจอเจ้าแมวที่ชื่อเจ้าพีทแต่กลับกลายมาเจอหุ่นแอนดรอยที่ชื่อพีทแทนและเขาได้โอกาสย้อนอดีตกลับไปเริ่มต้นแก้แค้นใหม่